สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลาย วันนี้เราจะไปเที่ยววัดพระธาตุดอยตุง และดอยช้างมูบ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกัน ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย ระหว่างทางก็จะมีฟาร์มที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอ่ะเออสวยดีนะ ดอกไม้สวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแวะพักชมวิวของนักท่องเที่ยวนะฮะ ใครอยากชมวิวก็แวะพักชมวิวได้ตรงนี้ เห็นภูเขาหลายลูกสลับซับซ้อนเลย นี่ก็คือหมู่บ้าน อาขาป่ากล้วย เป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าอาขานะ โอ้ผมเห็นหมู่บ้านแล้วแบบชอบมากเลย อยู่เนินเขาสูง บรรยากาศดีมาก ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเดินชมวิวได้นะ โอ้แต่ที่แปลกใจมากคือห้ามยกเล่น โอ้โห แสดงว่าต้องมีคนเคยมายกเล่นแน่ๆเลย อันนี้ยกได้แต่ห้ามเอากลับด้วย เราก็มาถึงที่จอดรถที่จะขึ้นไปพระธาตุช้างมูบนะเพื่อนๆ ก็จะมีร้านขายดอกไม้เพื่อที่จะไปไหว้พระธาตุนะ
มีชา มีช็อตที่
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเหรอ อ๋อ ซื้อดอกไม้เสร็จแล้วเราก็เดินตามทางเดินเนี่ย เพื่อที่จะไป ตรงไหนพระธาตุช้างมูบ เดินตามทางมันจะมีทางเดินที่เขาทำไว้นะ ตามมาเลยเพื่อนๆ นี่เจอแล้วพระธาตุช้างมูบ โอ้อากาศตรงนี้หนาวมากเลยฮะ เย็นหนาวเลยอะ ก้อนหินจะเหมือนช้าง ตรงข้างบนก้อนหินก็จะมี องค์พระธาตุที่เขาสร้าง ทับบนก้อนหินไว้อยู่ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงจุดชมวิวดอยช้างมูบแล้วนะโหวิวสวยมากสุดยอด นักท่องเที่ยวก็เยอะฮะตรงนี้โอ้คนเยอะ ที่เห็นรั้วไม้กั้นนี่เป็นเขตแดนไทยพม่านะเนี่ย ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศพม่า เมฆนี้ลอยมาเต็มเลยอ่ะแสดงว่าเรามันคนเหนือเมฆ ใครอยากเอารถขึ้นก็ขึ้นได้นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ผมจะเดินขึ้นทางบันได นี่ทางขึ้นบันไดฮะ ค่อนข้างสูงเลย เดินต่อ เหนื่อยละ เริ่มเหนื่อยละ จัดไป ยาวๆเลย อากาศเย็นมาก วันนี้ประมาณสักยี่สิบองศา ช่วงนี้เป็นเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะ ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน เราก็มาถึงแล้วครับ วัดพระธาตุดอยตุง สวยงามมาก พระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุประจำของคนปีของคนเกิดปีกุลนะฮะ หรือปีหมูนั่นเองครับ นี่คือบ่ออะไร มีโยนเหรียญลงไปด้วย ก็ เราไหว้พระเสร็จแล้วก็ เรากำลังจะเดินไปตรงไอ้จุดจุดชมวิว จะมีทางเดินแบบ อากาศเย็นมากเลย เงียบมาก ผีใส่เสื้อ โอ้ยไม่ใช่ ผีเสื้อ ถึงแล้วนะครับ มาละถึงละ จุดชมวิวพระธาตุดอยตุง นี่เมฆลอยเต็มเลยครับ นี่บรรยากาศเย็นมากตอนนี้ โหนี่เมฆเยอะ อากาศเย็นสบายครับ จุดชมวิวของไอ้พระธาตุดอยตุง เรามาถึงแล้วนะ มีแต่ภูเขาสลับซับซ้อน นี่มีหมอกขาวๆเต็มไปหมด วิวก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมมาเนี่ยเป็นวันที่สองเดือนตุลา อากาศเย็นมาก ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็มาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ใกล้หนาวแล้ว ภาคเหนือใกล้จะหนาวแล้ว คนเริ่มเยอะแล้ว เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆต่อไป ส่งท้ายคลิปนี้ให้เพื่อนๆแบบอากาศเย็นๆหนาวๆเลย มีเมฆลอย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปติดตามกันให้ดีนะครับ